วิธีการใช้คู่ค้าในฝั่งเอกสารฝั่งซื้อนะครับ ทั้ง PR PO เอกสารซื้อรายจ่ายอื่นเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ ก็มี 2 วิธีหลักๆ วิธีแรกก็คือดึงจากฐานข้อมูล คู่ค้าที่เรามีอยู่แล้ว สมมติผมพิมพ์ T แล้วก็พิมพ์ว่ารามแบบนี้ระบบก็จะฟิลเตอร์มาให้ว่าอันไหนที่มีคำว่า T อันไหนที่มีคำว่าราม ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ สมมติผมเลือกอันนี้ไป แล้วเขาก็จะลิงก์ให้นะครับว่าเอกสารใบเนี้ยลิงก์กับ ลูกค้า เอ้ย vendor หมายเลข1นั่นวิธีที่ 1 ต่อมาเป็นวิธีที่2นะครับ ถ้าเราฐานข้อมูลเนี่ยไม่ได้สร้างเอาไว้ก่อน ไม่ได้สร้างคู่ค้าทิ้งเอาไว้เลย เราก็สามารถมาที่ตรงนี้แล้วเราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ อย่างเช่น ผมอาจจะเป็นบริษัท ข้อมูลผมอาจจะไม่จริงนะ บริษัท ABC จำกัด แล้วก็ใส่ที่อยู่ตรงนี้อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วที่สำคัญก็คืออย่าลืมติ๊กตรงนี้ เมื่อติ๊กตรงนี้ไปนะครับ แล้วถ้าผมกดบันทึกข้อมูลเนี่ย บริษัท ABC ของผมเนี่ยจะถูกสร้าง อันนี้เป็น ID ที่ 8 ถูกสร้างแล้วก็ลิงก์เข้ามา ที่รายชื่อคู่ค้าตรงนี้ auto นะฮะ แล้วมันก็จะ tag ให้ว่า เราได้สร้างประวัตินี้มานะครับ เป็นผู้ขายเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือวิธีที่ 2 เมื่อถูกสร้างเราเชื่อมโยงมาแบบนี้แล้วนะครับ ต่อมาถ้าเราจะต้องการสร้าง หรือเรียกประวัติ ABC มาใหม่เนี่ย ผมสามารถเรียกพิมพ์ ABC แบบนี้ แล้วก็เรียกฐานข้อมูลอันนี้เข้ามาใช้เชื่อมโยงกับหมายเลข 8 ได้เลยตรงนี้นะฮะ